มากไง
เออบางไงก็เลยเอาไปเลยสิไปหยัง
อ๋อ
อยาก
มาแล้วก็เลยเอาไปส่งท้ายพร้อม
นี่บรรยากาศคาเฟ่
เออทางผ่านพอดี
ก็ไปกันชั่วโมงหนึ่งแล้ว สิไปนั่งกินก็สิ
โอ้ยเขาปิดทุ่มหนึ่งพุ่น
ปิดทุ่มหนึ่ง ทุ่มร้อยพูนอยู่พูน บรรยากาศ
สุ่มที่ลอยอยู่ทางพี่
งามตัวพี่หนุ่ม
นี่
เดี๋ยว
ดูก่อน
ตั้งไปซุ่มมา
ก็รู้เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆนะ
คนหลายเลย
<laughs> ว่างเนาะก็มาเล่นไปฉะนั้นแหละ
มีตะขาบ งาม ก็พูดอยู่มี
นี่
บอกว่าวันหยุดสิมาเที่ยวหม่องนี้คน
นี่ พอซุ่มเจ้าของแล้ว
เนี่ยซุ่มเจ้าของ นั่งเลย
เสร็จแล้วได้นั่งแบบเลยล่ะ
เอามันเป็นซุ่มเลยเนาะ
เนี่ย ซุ่มเนี่ยเป็นซุ่ม
เออว่ะ
งามดีเด้ คนหลายว่ะ อยู่งาม เนี่ย
บรรยากาศสวยมากเลย
มีพัดลมนำดิ มีพัดลมนำดิบ่ฮ้อนดิ นั่งฮอดทุ่มหนึ่ง โอ้ยคันมานี่ก็สิประมาณ
แล้วข่อยบ่กลับง่ายดอก
บ่ายโมงอะล่ะพี่นุ้ยมาน่ะ คันออกมาสิประมาณบ่ายโมงนิดๆอะ มานั่งซุ่มเดียวกันกับผมก็ได้ เพราะว่าซุ่มหนึ่งมันนั่ง